คุณบุญยิ่งนะครับตามด้วย นางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันบุญยิ่งนิติกาญจนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต2พรรคพลังประชารัฐ ดิฉันได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรนะคะเป็นจำนวนมาก ที่อำเภอปากท่ออำเภอวัดเพลงอำเภอเมืองประมาณ100 กว่าหมู่บ้านนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำสวนทำนา พี่น้องเกษตรกรได้พึ่งพาอาศัยน้ำจากชลประทานเป็นหลัก ในการบริโภคและทำการเกษตรปัจจุบันทราบมาว่านะคะว่าทางชลประทานจะไม่ปล่อยน้ำให้เกษตรกรทำนาจึงมีผลกระทบกับเกษตรกรโดยตรงทำให้ขาดรายได้เพื่อยังชีพในครัวเรือน ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่วนหนึ่งตกงาน ก็ได้กลับมาสู่ท้องถิ่นตนเองและยึดอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฤดูทำนาปรัง ถ้าไม่มีน้ำที่จะทำนาปรังจะทำให้เกษตรกรมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ก็ฝากท่านประธานสภาผ่านไปยังหน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้นะคะโดยเฉพาะกรมชลประทานดิฉันขอเสนอในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วน และพร้อมกันนี้ดิฉันอยากให้กรุณาช่วยวางแผนงานโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำแผนงานการสร้างอ่างเก็บน้ำตามจุดต่างๆเพื่อกักเก็บน้ำให้ประชาชนได้ใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคทำการเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะและพร้อมกันนี้พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะคะได้ฝาก ดิฉันผ่านท่านประธานสภานะคะขอขอบคุณรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมมือร่วมใจไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะเพื่อพี่น้องประชาชนโดยตั้งด่าน 24 ชั่วโมงทุกพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ